ไอ ที ประจำบ้าน สวัสดีครับ มาชมสวิตช์ DIY อีกหนึ่งตัวที่เพิ่งวางขายนะครับสำหรับตัวนี้ออกมาใช้กับแอป Smart Life นะครับ ลักษณะการทำงานจะคล้ายกับ Tuya Smart Switch นะครับ หรือเรียกว่า Smart Breaker ก็ได้ ซึ่งจะมี Input ก็คือขาเข้า แอล เอ็น แล้วก็จะมี Output ก็คือขาออก แอล เอ็น เช่นเดียวกันนะครับ การใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก็จะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ การทำงานก็เช่นเดิมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีข้อดีคือสามารถเชื่อมต่อรีโมทได้เป็น RF สี่สามสาม นะครับ มีไฟ Wi-Fi อยู่ตรงนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเอาตัวเสาอากาศออกมาด้านนอกแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างจะขวางนะลำบาก แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหากับการใช้งานในเรื่องสัญญาณหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองทดสอบนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Smart Switch นะครับ ด้านหลังจะมีเขียนข้อมูลไว้เล็กน้อย ใช้กับไฟ เอ ซี เก้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ ส่วน Output ก็เช่นเดียวกัน Power สูงสุด สองพันห้าร้อย วัตต์ หมายความว่าใช้กับบ้านเราก็คือประมาณ สิบ แอมป์นั่นเองนะครับ Wi-Fi RF ประมาณนี้ครับ ในกล่องจะมีคู่มือมาให้ ซึ่งเป็นคู่มือภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะครับ คู่มืออ่านง่ายเข้าใจง่ายทำตามคู่มือก็ได้เลยนะครับ มีกาวสองหน้ามาให้สำหรับติดด้านหลังพอดี สอง ชิ้น แล้วก็น็อตกับพุกนะครับ ถามว่าจะเอาไปประยุกต์ลักษณะไหนบ้างนะครับ การใช้งานทั่วไปก็คือจะมีช่องให้ขันน็อตแปะกับผนังหรือกับอะไรก็ตาม จากนั้นก็มีสายลงมาด้านล่าง ไฟเข้าหนึ่งคู่ออกหนึ่งคู่แค่นั้นเอง ต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็ใช้ตัวรีโมทได้นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้งานตามชอบนะครับ ใช้งานกับอะไรก็ได้ เช่นเดียวกันกับตัว Basic Switch นั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้จะเล็กกว่าสามารถใส่กล่องได้ง่าย ซ่อนเอาไว้ได้ง่ายนะครับ ขันน็อตสี่ตัวออกให้มีช่องให้สายไฟเสียบเข้าไป เสียบสายไฟตามตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ ผมทำสายที่เป็นสาย L เอาไว้สีแดง เสียบกับ L นะครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมใช้งานนะครับ มาทดสอบ โอเค เปิดครับสำหรับการควบคุมนะครับ เราสามารถควบคุมได้ง่ายๆที่ตำแหน่งนี้ กดเปิด กดปิด กดเปิด กดปิดนะครับ ไฟจะอยู่ด้านในนะครับ พร้อมเชื่อมต่อไฟกระพริบรัวแล้วนะ ก่อนอื่นเชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ ครับ หลังจากนั้นเปิดแอป Smart Life นะครับ มาแล้วจะมี Bluetooth Edge ขึ้นมาตอนที่ผมเปิดนะครับ Wi-Fi Smart หนึ่ง Channel Switch นะครับ ไม่ต้องเลือกนะ จะมีตัว Bluetooth Edge ขึ้นมาให้เลือกเชื่อมต่อได้เลยแบบนี้นะครับ ถัดไปเสร็จแล้ว รอสักครู่ เรามาดูสัญญาณไฟด้านในครับ จะอยู่ตรงปุ่มสีดำๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีการคลาดเคลื่อนหรือประกอบผิดตำแหน่งอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค มาแล้วครับ เสร็จสมบูรณ์ ก็จะได้ปุ่มเดียวแบบนี้ขึ้นมา อ่ะ นี่นะครับ กดเปิดปิดได้ครับ สามารถเอามาประยุกต์ได้นะครับ แต่จุดที่สังเกตก็คือทำไมไม่ค่อยได้มาตรฐานนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจ ก็เอามารีวิวให้ชมนะครับ ซื้อมาทดสอบเอามาให้เห็นข้อมูลจริงกันว่าเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นสินค้าที่ defect ก็ได้ แต่จริงๆแล้วก็เห็นไฟนะครับ จะมีไฟแดงอยู่ด้านในนะครับ ก็สามารถที่จะเห็นแต่อาจจะไม่ตรงนะครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นสีน้ำเงิน ตอนนี้เปิดปิดก็เป็นสีแดงนะครับ ใช้งานได้ดี ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับ Smart Switch แบบนี้นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แน่นอนชัดเจนนะครับ ส่วนฟังก์ชันก็จะมี Timer ซึ่ง Timer ก็เหมือนทั่วไปของ Tuya มี Countdown Schedule Circulate Random มี Inching ก็ได้นะครับ นับเวลาถอยหลังปิดหลังจากที่เปิดแล้วนะครับ Setting มี Restart Status หลังจากที่ไฟดับแล้วไฟมาจะให้เป็นยังไง จะให้ไฟมาแล้วเปิดทันที หรือไฟมาให้จำสถานะสุดท้ายเปิดหรือปิดอยู่ ก็ให้เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ สามารถตั้งชื่อได้แชร์ได้เช่นเดียวกัน มีแค่นี้นะครับ ลักษณะการทำงานถือว่าเบสิกมากๆ เอาไว้สำหรับประกอบงาน DIY ใส่กล่อง control ด้วย Wi-Fi อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนการจับคู่กับรีโมทนะครับ ให้กดปุ่มที่เป็นสีดำๆตรงนี้สองครั้งนะครับ ไฟสีแดงด้านในจะกระพริบนะครับ อ่า ไฟสีแดงด้านในกระพริบแล้วก็กดรีโมท อ่า โอเคครับ เรียบร้อย กดรีโมทย้ำๆก็จะมีการ learning และ pairing แบบนี้ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ สามารถควบคุมได้ด้วยปุ่มหมายเลขแปด ง่ายๆเช่นนี้เองนะครับ สามารถเอาไว้ประยุกต์กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ตำแหน่งสวิตช์เดิม หรือปั๊มน้ำอะไรก็แล้วแต่ควบคุมด้วยรีโมทแบบนี้ง่ายดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าใหม่ที่เพิ่งเห็นวางขายมาประกอบรีวิวทดสอบให้ชมนะครับ ส่วนการใช้งานก็น่าจะอยู่ในระยะของ RF สี่สามสาม หรือไม่ก็ถ้าควบคุมด้วยมือถือก็ผ่านอินเทอร์เน็ตเลยครับ ถ้าอยู่ในระยะ Wi-Fi ที่สัญญาณ Wi-Fi จะส่งถึงอุปกรณ์ตัวนี้ก็ได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมาทดสอบแล้วก็ตอบถามให้นะครับสำหรับการใช้งาน Smart Switch กับแอป Smart Life ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ส่วนสวิตช์รุ่นอื่นๆ ผมมีในช่อง YouTube ไอทีประจำบ้านหมดแล้วนะครับ ลองกดเข้าไปชม กดเข้าไปดูวิธีตั้งค่าได้เลยนะครับ หรือจะมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ทุกอุปกรณ์ทุกคลิปนะครับ เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ